ครับผม
เป็นอย่างนวลน้อง คือมองเทนอน้องเจ้า เป็นอย่างจังนั่งกอดเขาไผเหตุให้เจ้า เศร้าอุรา บอกอายเบิ่งดูเครียดอีหยังถึงมีน้ำตา ยังมีอายกันดาสองแขนพร้อมอา ปลอบน้อง เศร้า ทอนวลน้องอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เว้ามา เบิ่งดูน้องเยา ผิดกับผู้บ่าว แม่นบ่ อายพ่อเบิ่งออกปัญหาหัวใจบ่มีหยังทอ เขาทำเจ็บช้ำได้นอ จังมานั่งให้อยู่ข้างกอ ไผ่ ขอเป็นตัวแทน จะเข้าได้บ่ ถ้าบ่คือต่อ ผู้บ่าว คนนั้น ให้เจ้าหายเศร้า เพียงแค่ผ่านพ้นวัน แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่า อะไร อย่าเลยนวลน้องอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะ
เอาเลยบอกครับ เอาเอาก็เอาครับเอาก็เอาเอา โอ้ยเอาหรือยังเขาจะเองนี่
เอาเลยครับเริ่ม
เอาก็เอาแล้วนี่อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแบบอ่าภาษาบ้านๆครับสวัสดีแบบภาษาแบบแอบถ่ายครับวันนี้โอ้มาในสภาพบรรยากาศนี่ครับได้อรรถรสของการแบบว่าอยู่แบบสภาพแบบบ้านๆเรานะครับถ้าเราไม่ใช้ไมค์ลอยก็ใช้ไมค์สายตัวนี้นี่ครับนี่สายตัวนี้มีสายต่อครับสายต่อนี่ฮะโปรดีที่เด็ดวันนี้ครับนำเสนอชุดนี้ครับชุดเครื่องเสียงวันนี้โอ้โหร้องคาราโอเกะวันนี้เนี่ยจุใจเอฟเฟกต์แท้นี่ครับฟังสบายสบายสไตล์คลาสสิกครับวันนี้เนี่ยเอฟเฟกต์แท้วันนี้ชุดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันมาดูชุดแต่งก่อนมีอะไรบ้างวันนี้บอกเลยว่าติดตั้งง่ายครับวันนี้แค่สาย สายสัญญาณมา แอล อาร์ โอ้ฝุ่นเยอะ สายสัญญาณมา แอล อาร์ จะเอกนี่ สายมา แอล อาร์ main มา แอล อาร์ out แล้วก็มาเข้าที่นี่ฮะ L ก็มาเข้าที่ อ่า Channel A นะแล้วจะมี cross นะมี cross ในตัวนี่ cross cross ตัดครับนี่ cross ตัดความถี่ครับนี่ข้างหลังเนี้ยแล้วก็ใช้ อี คิว ในตัวก็ครบในระบบเนาะแล้วก็ sub bass ก็เป็นนี่ครับใส่ sub bass นี่ครับก็จะมีเสียง sub bass ตัวนี้ทำให้ที่ติเสียงสมบูรณ์แบบแต่ว่ามันจะใช้อุปกรณ์เยอะนะครับตัวนี้แต่ว่าเสียงสมบูรณ์แบบตัวนี้ไม่ใช้อุปกรณ์เยอะนะครับแต่ว่าถือว่าสมบูรณ์อีกเนาะเพราะชุด หมื่นห้าพันเก้าร้อย ปีใช่ไหมแล้วก็แต่ชุดนี้ อุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาคือ power amp แรงขึ้นมาอีกแล้วก็มีมิกเซอร์ เพิ่มขึ้นมาอีกตัวนี้นะนี่ฮะ เอ็ม ที สองพันแปด ตัวนี้นะเนี่ยสองพันแปด นะฮะหนึ่งแท่นแล้วก็มีมิกเซอร์สี่ channel หนึ่งแท่น อี คิว ในตัว ยู เอส บี Bluetooth นี่ครับเอฟเฟกต์ในตัวเอฟเฟกต์แท้เสียงเพราะๆตัวนี้ครับเอฟเฟกต์แท้ตัวนี้ครับนี่มิกเซอร์ของทาดาเลยเนาะ รุ่นกี่ช่องนี่สี่ช่อง นะครับแล้วก็ power amp หนึ่งแท่นนะสอง channel มี cross ในตัวแล้วก็ชุดตู้ครับชุดตู้ เป็นตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วแล้วเนาะโอ้ยสิบสอง นิ้ว พี เอส สิบสอง นิ้ว sub bass สิบแปด นิ้ว sub bass เป็นออเดอร์หก สิบห้า นิ้วนี่แสดงว่าเรากำลังลองระบบอาจารย์เอกว่าว่าจะจำได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไปสับสนกับชุดอื่นเนาะยังเหลืออีกหลายชุดที่เราจะอัปเดตตอนนี้ อ่า พี เอส สิบสอง นิ้วนะฮะตัวนี้นะฮะรุ่น ดอกทีดีเนาะดอกทีดีสามร้อยห้าสิบวัตต์สิบสอง นิ้วตัวนี้กลางก็เป็นอะไรเป็นคอมสามสี่ส่วนตู้ sub bass เป็นออเดอร์หกตัวนี้ครับลำโพงเป็นไว้สี่นิ้วแปดร้อยวัตต์ของ โอ บี โอ เอ็ม ของออเดอร์หกไม้อัดแท้ทั้งหมดตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ตัวนี้ เป็นไม้อัดแท้ สีระเบิดโจตันมีลูกยางกันกิ้งแล้วตัวนี้ออเดอร์หกไม้อัดแท้ลึกเจ็ดสิบเกือบเท่าสิบแปดนิ้วครับเนี่ยออเดอร์หก สิบห้านิ้ว ทั้งหมดสองใบ กลางสองใบแล้วตัวนี้นะฮะแล้วก็ power amp นะนี่ชุดนี้ครับแล้วก็มีเนี่ยติดตั้งง่ายครับนี่เสียบสายสองเส้นแล้วก็ไปเลยเนาะไปที่ตู้เลยตัวนี้เสียบสายง่ายตัวนี้ครับ เนี่ยมี cross ในตัวเสียงบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากระบบเสียงตัวนี้ถือว่า ในราคาประหยัดตัวนี้เนาะ ร้องคาราโอเกะก็พอนะนี่ เช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับนี่ถือว่าทดสอบถ้าเป็นไม้ เอฟ บี ก็จะถูกลงมาเนาะแต่ตัวนี้เราใช้ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะไม้อัดแท้ไม้อัดแท้ตราภูเขาเลยนี่นะไม้อัดยี่สิบมิลนะราคาก็เลยอัปเดตขึ้นมาหน่อยโปรโมชั่นชุดนี้อยู่ราคาที่อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทนะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทจะมีชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สองหมื่น อ่าหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะชุดสองคูณสองแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะเพิ่ม rack ก็ไม่กี่บาทเนาะเจ็ดแปดร้อยเอา rack มาใส่นี่ก็สมบูรณ์แบบแล้วเส้นนี้ครับก็จะราคาอีกนิดเดียวเท่านั้นเรื่องเป็น rack ตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวรอชมอีกสักครู่ครับนี่ rack ชุดนี้ที่เราจะอัปเดตเป็นรุ่น rack rack ใหม่ของทางร้านที่ผลิตขึ้นมาให้ลูกค้าได้ชมกันแปดคูณแปด สี่คูณสี่หลากหลายโปรโมชั่นนะชุดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทร็อกคาราโอเกะบอกเลยว่าเพราะเพราะฟังสบายที่บ้านนะวันนี้เรียกว่าจะเป็นตู้อภิเศษหน่อยตู้นี้อาจารย์เอก เสียบขาตั้งนะนี่ตู้ sub bass ก็เสียบขาตั้งได้เนาะนี่เราเอาขาตั้งตั้งขึ้นตัว พี เอส ขึ้นได้ตั้งได้ตัวนี้ครับหรือว่าจะเอาไปตั้งต่างๆได้แล้วเรามีรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะออกมารุ่น ที ดี หนึ่ง แล้วก็รุ่น วี สี่ นะ วี สี่ เป็น horn load ปากลายเล่นะครับ วี สี่ แล้วก็ V วี ศูนย์ เนาะโอ้ วี ศูนย์ นี่ราคาไม่ถึง สองพัน นะ วี ศูนย์ เดี๋ยวรอชมนะ วี ศูนย์ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่จะอัปเดตขึ้นมาเป็นรุ่นราคาประหยัดเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง เดี๋ยวรอชมบอกแล้วว่าโปรนี้เด็ดสุดๆเด็ดสุดๆโปรดีทีเด็ดรุ่น สิบสอง นิ้วเนาะสิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งปากลายเล่ได้ปากอ่า พี เอส ปากไฟซ้อนได้ในราคาแค่ ยังไม่บอกเนาะไม่ถึง สองพัน นะเดี๋ยวรอชมกันครับว่ารุ่น ที ดี หนึ่ง จะราคาเท่าไหร่แล้วก็มี ที ดี สอง ที ดี สาม ต่อมาแน่นอนครับตอนนี้มีรุ่น V แล้วก็รุ่น ที ดี นะออกมาโปรดีทีเด็ดชุดนี้สองคูณสองราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทฟังเพลงเพราะๆกันต่อ นะฮะเดี๋ยวหาเพลงฟังก่อนบอกว่าทุกคลิป ทุกคลิปไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไร ต่างๆเนาะอาจารย์เอกเนาะทุกคลิป
ครับผม
สดจริงๆครับสดจริงๆอาจารย์เอกแอบถ่ายเลยแอบถ่ายนึกว่ายังไม่ถ่ายเอาถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยไม่ต้องตัดต่อครับเนี่ย เอาฟังเสียงครับฟังเสียงเพราะๆจากอ่า cover นะ cover cover จีบมาถือคนครับตัวนี้อ่า อ่าฟังเพลงฟังเพลงครับ
อายตามจีบคนที่เขา บอกเคยสนใจทำดีกับเขา ปานใด สุดท้ายต้องมานั่งเหงา คนที่สนใจแต่อายกลับมองข้ามเขาผิดหวังต้องมานั่งเศร้ากอดเขาก้มหน้าก็ สอกคนที่อายหา กับคนที่หลงหากอาย สองคนต่างกันมองใด บอกน้องพอได้บ่น้องคนที่มีใจ อายมองว่าบ่ดีพอ ส่วนคนที่อายคิดต่อเห็นตามงอตลอดเวลา วันวาเลนไทน์เขาโยนดอกไม้ไอออกหน้าต่างผู้บ่ผู้สาว
โอ้โหฟังแล้วก็ชื่นฉ่ำใจครับสงสารนะสงสารนางเอกมิวสิกนะครับตัวเพลงนี้นะจีบไม่ถือคนครับจีบไม่ถูกคนเนาะเป็นงานเพลงของศิลปินเนาะที่เรายัง ยังไม่ได้อัพชื่อขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเหลืองครับเดี๋ยวมันจะเหลือง <laughs> อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมฝากด้วยกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอนะครับอุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอรับชมคลิปก่อนใครกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวนะครับโปรดีทีเด็ดทุกวันอัปเดตโปรโมชั่นวันนี้ให้ได้ชมกันสองคูณสองครับวันนี้ในราคาโปรดีทีเด็ดที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ร้องสดๆให้ฟังกันวันนี้ไม่ต้องมีศิลปินเนาะเพราะว่าก็พอร้องเพลงได้ครับแต่ไม่ค่อยเพราะนะครับ ต้องขออภัยท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านอาจจะไม่ค่อยเพราะ แต่ก็พอที่จะร้องให้ฟังได้ครับตอนนี้เพื่อที่ให้เห็นเห็นภาพต่างๆที่เราจะทำการไปใช้งานจริงเนาะเสียงไมค์เสียงร้องก็ถือว่าชัดเจนตรงนี้ครับเสียงไมค์ชัดนะเสียงร้องเสียงเอฟเฟกต์ก็นี่ฮะชัดเจนสวัสดีครับ เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใช้ในงานต่างๆพิธีกรรมต่างๆก็ถือว่าใช้งานได้จริงตัวนี้ฮะสองคูณสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากอ่า cover ของอ่าคุณเดือนฉายดาวยั่วนะครับได้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
โยน ที่ไอายออกหน้าต่างผู้บ่ผู้สาวบันคาคนนี้ไปเก็บเอา มากอดที่แนบใจแล้วตอนอายจะหลั่งน้ำตา ถึงเขา มองบ่เห็นค่า แต่น้องมุดตาด้วยใจ เห็นอายนั่งเศร้าอยากเข้าไปช่วยเยียวยาดึงหัวใจอายขึ้นมา หาทางรักษาให้ หายอาการไปอยู่ไอายคงโมโหเป็นเพราะอะไร น้องบอกให้รู้ก็ได้เพราะว่าอาย จีบบ่ถือค